พ่อแม่พี่น้องทุกคนวันที่ยี่สิบสี่เดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบห้าทหารไทยนะยิงเข้ามาสู่ประเทศเขมรและก็ลงกระแสบอกว่าประเทศเขมรยิงเข้าประเทศไทยก่อนเขมรไม่ต้องการอยากได้อีหยังแต่ประเทศไทยไทยอยากได้อีสังแต่ประเทศเขมรอยากได้ปราสาทประเพณีดินดอนระวังก่อนนะไทยเอาดินเขมรเอาไปบ้านเมืองของเขมรเอาไปเม็ดแล้วก็ว่ายังโจว่าเขมรนี้เอาของปราสาทตัวเองปราสาทเขมรนะก็สร้างได้รับพันปีแล้วเขมรเกิด รับร้อยหมื่นปีแล้วไทยเกิดวังไหนไทยเกิดวังมาซื่อนี่ดอกและขั้นอย่าเอาดินดอนเข้าไปแล้วขอยุดหายเจ้านี้อยู่ครบรักษาตัวเองไปเขมรอยากได้แต่ความสุขไม่มีอยากได้สงครามขั้นว่าเฮาไม่มีความสุขแหละเฮาก็อยู่เมะๆเมาะๆไปอ่าอภิวัฒน์ประเทศตัวเองให้มันไปหนาไปให้มันได้ไปไกลไปเอาชีวิตคนรับหมื่นคนเอามาเปลี่ยนเอาดินพ่อยิบหนึ่งดินบ่ค่อยถาม
อืม
อันนี้น้องคือแบบ ทำไมน้องเขาพูดภาษาลาวบ่าวตู่
คิดว่านะ ก็น่าจะเป็นลูกครึ่ง
โอเค
เพราะว่าเห็นใน เอ่อ ติ๊กต็อก ใช่ไหม
ติ๊กต็อก
เขาไปเรียนที่เขมรเนาะ กับเป็นลูก ธงชาติ ลงรูปธงชาติไทย เอ้ย รูปธงชาติเขมร
เขมรลาว
ลาวเนาะ คิดว่าน่า น่าจะเป็นคนลูกครึ่งเนาะ
น่าจะเป็นลูกครึ่งไทยลาวน้องแก้วตาคิดว่าน้องเขาเป็นคนที่ไหน
ครับผม
คิดว่าเป็นลูกครึ่งไทยลาวคือกันคิดซื่อๆแต่บ่ฮู้ว่าแม่นหรือบ่เพราะว่าเว้าลาวเว้าลาวเว้าภาษาลาว
คิด คิดว่าเป็นลูกครึ่งไทยลาว แต่ดูเหมือนสำเนียงน้องน่าจะไม่ใช่คนลาวท่านผู้ชมครับดู
เว้าลาวบ่ชัด
ดูจากสำเนียงและการพูดและการวิเคราะห์ของน้อง ตอนนี้เขาบอกว่าประเทศไทยอยากได้ดินแดนเขมร
อยากได้ดินแดนเขมรอยากได้อันวัฒนธรรมเขมรอยากได้ปราสาทเขมรว่าซั่น
อืม
เขาบอกว่าปราสาทเขมรสร้างมาเป็นพันปี
เออ
อืม
แต่ประเทศไทย มีมากี่ปี
มีมาก่อนเขมรอีก เพราะว่าอาณาจักรขอมก็คือ
อา
มามีก่อนอาณาจักรขอมเป็นคนสร้างปราสาทนี้เนาะ ก็เลยกลายเป็น อาณาจักรขอม แต่ไม่ใช่อาณาจักรของเขมรไม่ใช่ปราสาทเขมรแน่นอนนะ
แต่ แต่เดี๋ยวก่อนนะบาบาวตู่นะน้องแก้วตานะซึ่งน้องน้องเขานี่อายุน่าจะประมาณสักยี่สิบ
ต้นต้น
อ่ะ
ต้นๆนะฮะ
ยี่สิบต้น
แต่น้องเขาบอกว่าประเทศไทย อ่าเพิ่งเกิด
ใช่เมื่อ
อืม
นะครับ
วานซืนเพิ่นว่า
คือเวลาน้องพูดนะฮะมันมันทำให้เห็นถึง ไอ คิว ของน้อง
ใช
นะฮะ
่
มันเป็นการโชว์โชว์ความที่น้องไม่ฉลาดนะไม่อยากจะบอกว่าโง่นะ
อืมๆ
คืออย่างบาวตู่ได้เห็นเนาะประเทศเขมรนะย้อนไปเมื่อน่าจะเจ็ดสิบปีที่แล้ว
อ่า
นะยังมีสงครามกับเขมรแดงอยู่
ใช่
ใช่ๆ
นะ
ใช่ใช่
และประเทศเขมรนะเพิ่งก่อตั้งได้เจ็ดสิบปี อย่างที่บ่าวตู่บอกว่านะกาตาเนาะขอม อาณาจักรขอมขอมไม่ใช่เขมรนะบ่าวตู่
ไม่ใช่ ขอมนี่คือเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์หนึ่งนะ อย่างเช่นคนไทยนี่ก็เป็น เชื้อสายขอมมาก่อนเหมือนกัน ขอมนี่เป็นอาณาจักรก่อนจะเป็น อาณาจักรล้านช้างล้านนาอะไรแล้วแต่เนาะ
ต้องมีขอมมาก่อนใช่ไหมพี่ตู่
ใช่ ขอมเป็นคนสร้างปราสาท
หรือ
ถ้าประวัติเนาะเราก็
หรือน้องเขาจะบอกว่าขอมนี่คือเขมรบ่าวตู่
จำไม่ได้ ขอมนี้
ไม่ใช่เขมร
ไม่ใช่เขมร
อ่ะ
คิดว่านะเพราะว่า
คนละเผ่าพันธุ์
ต้องคือ
แต่น้องเขาเท่าที่พูดมาก็ เราก็ฟังพอรู้แล้ว
คือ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 น้องแบบแบบพูดแบบมั่นใจนะบ่าวตู่เขามั่นใจมากนะครับแล้วก็เหมือนพยายามสอนคนไทยพยายามตอกย้ำคนไทยให้คนไทยได้รับรู้ว่านี่คือของเขมรนะ
ว่า ยังไงเนาะ ใช่
ใช
พวกคุณอย่าอยากได้เอามาเป็นของพวกคุณนะฮะ
่ อืมอืมอืม
พวกคุณจะอยากเอาไปได้ทำไมพวกเขาต้องการสันติภาพพวกเขาไม่ได้ต้องการสงครามบ่าวตู่
จริงๆแล้วอย่างเช่นปราสาทเขาพระวิหารนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ของไทยไทยก็ เอากลับคืนมาไม่ได้แล้วเพราะว่าศาลโลกตัดสินแล้วเนาะให้เป็นของเขมรเขาก็ไม่ได้ต้องการว่าจะเอาเป็น ของไทยนะทั้งๆที่แต่ก่อนนี้ เป็นของไทยแล้วก็ทางขึ้นก็เป็นของไทยเขมรอยู่ ใต้หน้าผา นะ
อืม
คือจากที่เราฟังในตอนนี้มันทำให้ผู้คนอาจจะสับสนว่าน้องตกลงน้องเป็นคนลาวหรือเป็นคนเขมรเพราะน้องนี่เหมือนมีการศึกษาเหมือนน้องเรียนอยู่ที่ประเทศเขมร
ที่ประเทศเขมร
แสดงว่าน้องถูกล้างสมองจากฝั่งเขมร
หรือเปล่า
หรือว่าพูดเอาใจผู้นำเขมร
หรือเปล่าอีกอันนี้
นี่ฮะ นี่แหละคือเรื่องราวที่บอกกันเลยว่าเราเห็นแล้วเราสงสารน้อง น้องจะพูดอะไรให้น้องศึกษาประวัติศาสตร์ก่อนให้ดี
ใช่ใช่พูดออกมามั่วๆลอยๆไม่มีความเป็นจริงแล้วก็พูดออกมาแต่ละคำคือแบบไม่มีความจริงเลย
มันเหมือนว่าน้องเขาพูดด้วยความต้องการพูดด้วยความรู้สึกพูดด้วยค่วามที่อยากให้เป็นนะฮะเอาอารมณ์ตัวเองมาพูดนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าพูดแบบนี้ไม่ฟังหลักการไม่ฟังที่มาประเทศไทยเขามีนักโบราณคดีมี
ใช
ใช่
นักประวัติศาสตร์นะฮะหลายๆที่มาค้นหาเรื่องราวการบูรณะของปราสาททุกปราสาทนะเราเห็นทุกวันนี้ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะนะไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาเหมือนธมนะฮะไม่ได้คงอยู่สภาพนั้นซึ่ง
ใช่ อืม
นัก โบราณคดีไทย กรมศิลปากรไทยเขาไปบูรณะขึ้นมาใหม่โดยมีคนเขมรอยู่ร่วมด้วยตอนแรกอาจจะไม่มีนะฮะและตอนนี้นะฮะรู้สึกว่าเขาขึ้นทะเบียน
มรดกโลกนะ
อ่ะขึ้นทะเบียนอะไรสักอย่างเนี่ยบ่าวตู่เป็นของไทยนะครับ
อ๋อเป็นเป็น
กรมศิลปากรนี่แหละครับ
อ่าปราสาทปราสาทตาเมืองธมใช่ไหม
ใช่ปราสาทตาเหมือนธมนะฮะ
อ๋อก็คือคนไทยเขาค้นพบตั้งแต่ น่าจะจำพศไม่ได้เนอะนานแล้วแหละแต่ว่ากรมศิลปากรเขาก็ ไปตรวจสอบนะเขาว่าเป็นปราสาทในเขตดินแดนไทยนะเขาก็ขึ้นทะเบียนเป็นปราสาท อ่า ของไทยเนาะ เป็นปราสาทของไทยตั้งแต่สมัยนู้นแหละ นะนานแล้ว
คือวันนี้อยากจะเรียกร้องหรือว่าอยากจะส่งคลิปนี้ไปถึงน้องให้น้องได้รู้ได้รู้ถึงการพูด
ใช
การพูดนะฮะซึ่งน้องพูดแบบเนี้ย
่
ถ้าน้องอยู่ในประเทศเขมรน้องพูดได้นะ
ใช่
ใช่
นะบ่าวตู่ถ้าเกิดน้องอยู่ในประเทศไทยเนี้ยน้องคงต้องได้พาน้องมาทำความเข้าใจใหม่
ใช่
เกี่ยวแก่กับประวัติศาสตร์ก่อนที่จะมาเป็นเขมรนะฮะเขาบอกว่าไทยเพิ่งเกิดเมื่อวานซืน
พี่โบต้องเข้าใจ น้องเรียนที่ไหน
อื
เขมรใช่ไหม
ม
เพราะฉะนั้นน้องเรียนที่เขมรแน่นอนความคิดก็ ต้องออกมาเป็นแบบนี้
เอ้าถ้าพูดอย่างนั้นก็เหมือนตอนนี้เราอยู่ประเทศไทยเราอาจจะเป็นความคิดเหมือนประเทศไทยหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ เขาไม่ได้ศึกษาฝั่งประเทศไทยหรือว่าเขาโดนล้างสมองหรือเปล่าอะไรสักอย่างคือสิ่งที่เขาพูดมาแต่ละคำพูดแต่ละนู่นนี่นั่นออกมาคือไม่มีข้อเท็จจริงเลยก็เลยมองว่า โดนล้างสมองเอยหรือว่าพูดเอาใจผู้นำประมาณนี้หรือเปล่าแล้วก็พูดเป็นภาษาลาวเราก็ต้องมองว่าเป็นลูกครึ่งลาวเขมรหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ต้องรอดูอีก
อืม อ่ะ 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 เอาในฐานะที่บ่าวตู่เนาะถ้าบ่าวตู่มีน้องแบบนี้น้องสาวบ่าวตู่พูดในลักษณะแบบนี้อยากจะเตือนน้องยังไง
ก็อยากจะเตือนว่าให้ศึกษาก่อนเนาะเพราะว่า
อืม
จะเอาตามกำแพงวัดน่ะมันมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าตามกำแพงวัดเขาก็ เขาก็เป็นรูปที่ สลักมานะเป็นก็มีสยามอยู่ ไอ้เป็นขอมที่สลักมาเป็นชื่อบางทีก็มี บรรพบุรุษสยามอย่างเงี้ย ก็จะมี พระมหากษัตริย์นะแล้วก็มีรูปต่างๆที่เขาบ่งบอกอยู่แต่ว่าเขมรก็ไปตีกันเองว่าเป็นของเขมรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าความที่ศึกษาต้องไปศึกษาเรื่องราว นะในอดีตก่อนเนาะถึงก็มาพูดแบบนี้มันไม่มันไม่ถูกเนาะ
แบบนี้ แบบนี้เนาะน้องแก้วตาเนาะคือเราที่เราเห็นนะครับคือเหมือนว่าเขาจะล้างสมอง
ครับ ใช่
ในการเรียนว่าให้ทุกอย่างนะฮะเราจะเห็นตามคลิปนะมันจะมีอินฟลูเอนเซอร์นะครับชื่อดังที่เขาจะไปล้างสมองเด็กๆให้เกลียดชังประเทศไทย ก่อนที่จะมามีประเทศเขมรนะฝรั่งปกครองมาก่อน
ใช่แล้ว
ไม่ว่าไม่ใช่ว่าเพราะเขมรนะลาวเราก็ใช่
ใช่
นะฮะถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์จริงๆนะเราไปดูในพิพิธภัณฑ์นะจะเป็นพิพิธภัณฑ์คลิปอะไรสักอย่างนี่แหละที่เขามีเรื่องราวของประเทศเขมรนะเราไปดูว่า ขนาดนครวัดยังมีคำจารึกไว้ว่าสยาม
สยาม
อันนี้เรื่องจริง
ใช่
นะสยามแล้วจะหมายความว่ายังไงน้องแก้วตาถ้าเกิดว่าทุกอย่างเป็นของสยามประเทศไทยเขามีปราสาทเนี่ยเยอะแยะมากมายปราสาทตาเมือนโทปราสาทเขาพนมรุ้งปราสาทเขาพิมายเพราะฉะนั้นเราเป็นคนลาวปราสาทหินมัดภูก็เป็นของเขมร ต้องยอมรับนะหรือเราไม่ยอมรับ
จะให้พูดยังไง
คือตอนนี้เขามองในพูดในเรื่องการของความรู้สึกว่าไทยอยากได้ไทยยิงใส่เขาก่อนวันที่ยี่สิบสี่เดือนเจ็ดบาวตู
มันก็อย่างเช่น อ่า กลุ่มของเขมรนะที่จะมีพวกข่าว fake news ต่างๆนะเขาจะ ส่วนใหญ่เขาจะเอาเข้าข้างตัวเองแล้วก็
อ่ะ
เหมือนเหมือนให้ชาวโลกประกาศให้ชาวโลกรู้ว่า ไทยเนี่ยเป็นคนเริ่มก่อนทั้งๆที่เขาเป็นคน
อ้าว
ยิงไทยก่อนแล้วก็มาใส่ร้ายไทยนะ
บ่าวตูน้องแก้วตา หลักฐานทุกวันนี้เทคโนโลยีมันไปไกลแล้วเราสามารถชมภาพเหตุการณ์ได้ผ่านดาวเทียม
ใช่
ดาวเทียม
อันนี้คือปฏิเสธไม่ได้เลยนี่แหละอยากบอกบ่าวตูอยากบอกน้องแก้วตาว่า สันดานหรือว่านิสัยของคนเขมร ที่บ่าวโบได้ดูคลิปและพฤติกรรมต่างๆพวกเขาจะเป็นนิสัยเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมด
ยังไงใช่ไหม
เขาจึงจึงบอกว่า
อ่ะ
เขมรนะคบไม่ได้ นะ
คือเราที่เราเห็นนี่คือเวลาเขาจะเอาชนะประเทศไทยไม่ได้เขาสู้ประเทศไทยไม่ได้เขาสู้คนไทยไม่ได้ นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางกำลังหรือด้วยหลักฐานแล้วเขาก็จะใช้วิธีการด้วยการด่าคนไทยแทน
ใช่
ใช่
ด้อยค่าคนไทยแทนแล้วเขาจะใช้น้ำตา น้ำตาเพื่อฟ้องศาลโลกล่าสุดเราก็เห็นว่ามีเหล่า วัยรุ่นเขมรเนี่ยที่กลางอยู่ในเมืองไทย ที่ท้าทายคนไทยพร้อมแจ้งพิกัดอันนี้คือเขาท้าทายเพื่ออยากให้คนไทยตามไปแล้วไปทำร้ายเขาแล้วเขาจะตัดต่อคลิปเพื่อให้โลกได้เห็นว่าเขาโดนทำร้าย
อืม
เขายั่วยุ
ยั่วยุ
อ่ะ
พูดง่ายๆว่ายั่วยุอยากให้คนไทยลงมือก่อนอย่างเงี้ย
ยั่วยุ
อ่ะ
แล้วเขาก็ไปไปตัดคลิปทำแบบเหมือนโดนรังแกนะ
บ่าวตู่ถ้าเราจะพูดความจริงและพูดหลักการให้น้องสาวอาจจะลาวหรือว่าเขมรคนนี้ฟังบ่าวตู่คิดว่าน้องเขาจะรับฟังไหม
เชื่อเลยว่าเขาไม่รับฟัง นะเพราะว่าเขาโดนล้างสมองมาแล้วเพราะว่าทางเขมรนี่ ส่วนใหญ่จะมีข่าวฝ่ายเดียว นะที่จะใส่ร้ายแต่ไทยนะแล้วก็ปลุกปั่นให้ เยาวชนหรือว่า กลุ่มคนในชาติตัวเองนะเกลียดชังคนไทย
อือ
หลายๆข่าวนะที่ได้เห็น
ก็
พูดยาก
น้องเขาออกมาประกาศสู่โซเชียลได้เป็นแบบสาธารณะวันนี้อย่างน้องแก้วตาได้เห็นเนาะรู้สึกอายแทนน้องไหมในคำพูดที่น้องพูดออกมาที่เป็นคำพูดแบบเข้าข้างตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์
อายนะคะพี่โบอายด้วยความที่พูดภาษาลาวเราด้วย ก็เขาก็จะคิดว่าคนลาวหรือเปล่า
อืม
เผลอๆอาจจะใส่ร้ายเป็น
บางที
อ้างตัวว่าเป็นคนลาวก็ได้นะ
อ
อ่าแล้วก็อายนะอายมากๆอยากบอกว่า
ืม
อ่าถ้าศึกษาหน่อยนิดนึงก็น่าจะดีกว่านี้อันนี้คือไม่ศึกษาเลยพูดเข้าข้างเขมรเพื่อเอาใจเขมรพูดเข้าข้างตัวเองเพื่อเอาใจตัวเองเพื่อเอาชนะใจ อารมณ์ตัวเองอืมอยากให้เป็นแบบที่ตัวเองพูดคือพูดออกมาโดยที่ไม่คิดอะไรเลยแล้วก็ไม่ศึกษาข้อมูลเลยแม้แต่นิดเดียว
คือคือเหมือนน้องเขาจะคิดนะหมอตู่น้องเขาคิดแบบมั่นใจ
มั่นใจมากมันนามาก
มั่นใจมั่นใจในตัวเองมาก
<laughs> ใช่
คือ
ทำเหมือน
เอาอย่างนี้หมอตู่ใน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 ความคิดเห็นของหมอตู่นะความวิจารณ์นะการการการพูดนะว่า เหตุผลใดที่ไทยอยากจะได้ดินแดนเขมรมีเหตุผลไหมมีมีมีเหตุผลอะไรไหม
ที่คนไทยอยากได้เขมรเหรอ
ไม่ไม่มันมีเหตุผลไหมที่ว่ามันมีอะไรมันมันมีบ่อน้ำมันมันมีทรัพยากรอะไรไหมมันมีแหล่งท่องเที่ยวไหมมันมีเศรษฐกิจอะไรไหมถึงจะทำให้
มันไม่มีอะไรเลย คนไทยอยากได้
คนไทยอยากได้มันมีตรงไหนไหมหมอตู่
จริงๆครับ แต่ก่อนก็เป็นของคนไทยอยู่แล้วแต่
อืม
แต่โดนแบ่งจากฝรั่งเศสไปใช่ไหมทีนี้ไทยก็ไม่ได้ไปขอคืนอะไรทีนี้คือเห็นแล้วว่าคนไทยเขาก็ไม่อยากได้อะไรเพราะว่าเขมรก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมา อยู่ร่วมกับไทยแล้วเพราะว่าภาษาก็ไม่เหมือนกัน นะอย่างเช่น ตัวปราสาทนี้ เขาวิหารเหมือนกันเขาก็ถ้าถ้าถ้าตัดสินตอนนั้นเขาก็
อ่า
ให้เป็นเป็นของเขมรไปแล้วเนาะเขาก็ไม่อยากได้คืนนะ
อ่า คือคือจะให้น้องแก้วตาคิดว่าเหตุผลที่ไทยเขาอยากได้ไม่มีเลยนะฮะน้องแก้วตาน้องแก้วตาลองคิดดูว่า
ไม่มีเลยไม่มีเลย
มีแหล่งท่องเที่ยวมีสถานที่ท่องเที่ยวไหมมีเศรษฐกิจอะไรไหม
มันน้อยค่ะมันน้อยมันไม่ได้มีอะไรที่เจริญหรือพัฒนามากไปกว่าประเทศไทยขนาดนั้นถึงไทยจะต้องอยากได้
ก็นั่นแหละคือเหตุผลที่เขาบอกว่าประเทศเขาก็ไม่มีอะไรไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะไปยิงไทยก่อนน้องแก้วตาลองคิดดูว่าไทยนะเขาจะเอามาเพื่อให้เปลืองภาษีงบประมาณเขาทำไม
ใช่ใช่
ใช่
บ่าว
ใช่
อีกอย่าง
ตู
อีกอย่างนะบาโบก็คือคนไทย เขาไม่ต้องการอยู่แล้วเขมรเพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะพวกที่สีเทาน่ะเยอะ ระดับต้นของโลกอ่ะ
คือเอา
เขายังอยากปราบปราม
เอาอย่างนี้บ่าวตู่คือเขาก็จะพูด ติดหูกันเนี่ยว่าลูกหลานพญาละแวกเขาไม่อยากคบ
ใช่
ไม่อยากคบลองให้น้องคิดดูดีๆว่านะฮะก่อนที่จะมามีประเทศเขมรนะฮะพวกน้องนะฮะ หอบลูกหอบเต้าถอดเสื้อผ้าข้ามน้ำข้ามทะเลมาพึ่งแผ่นดินไทยพึ่งศูนย์อพยพอยู่ที่สระแก้ว
ใช่
อันนี้หลักฐานมีอันนี้เรื่องจริงนะฮะ
ใช่ ตาพระยา
อ่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคนไทยเขาก็ไปให้ความช่วยเหลือและตอนนี้พวกคุณมีประเทศแล้วพวกคุณจะมาแว้งกัดคนไทย
ใช่แล้ว
ได้ด้วยหรือน้องลองคิดดูว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้มันไม่ใช่เรื่องราวอื่นนะครับเราไม่เราไม่ต้องการสงครามแต่ผู้นำน้องต้องการไหมต้องไปถามไหม
อ่า
นะครับเพราะว่าด้วยด้วยเรื่องราวของผลประโยชน์
ใช
ใช่
่
หลายๆอย่าง
เราดูนะครับถ้าเกิดว่าประเทศไทยมี อ่ะคาสิโน
อืม
นักท่องเที่ยวมาไทยหมดเลยไม่ไปเขมร อันนี้ก็ อาจจะบอกกันเลยว่าเสียผลประโยชน์
ใช่แล้ว
นะบ่าวตู
ใช่ใช่
อ่าทำไมน้องไม่คิดพวกน้องโดนเป็นสื่อนะฮะโดนสื่อหรือว่าโดนผู้นำของพวกน้อง
โดนล้างสมองพูดง่าย
ล้างสมอง ให้เป็นเกราะกำบังของคนที่จะสร้างอำนาจใหม่สุดท้ายแล้วอำนาจที่น้องได้ชัยชนะที่ได้คือความอดอยากและความไม่มีการไม่มีงานจะทำสุดท้ายแล้วน้องก็ต้องพึ่งพาแผ่นดินไทย ความหิวโหยนะครับ
ๆเห็นว่าจะแบนสินค้าไทยนี่
คือสินค้าไทยเนี่ยบ่าวอยากจะบอกก็เลยว่านะครับมันแบนไม่ได้คุณเคยกินผงชูรสนะฮะในลิ้นของคุณและวันหนึ่งคุณไม่ได้กินคุณอยู่ได้ไหมแก้วตาคุณเป็นลมเป็นแรงหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยอยากจะบอกเลยนะถ้าเคยกินนะ
ถ้าเคยกินถ้าสำหรับแก้วตาก็คืออยู่ไม่ได้ คือมันมันมันมีความแบบเคยชินแล้วเราเราเคยใช้เคยกินมาตั้งแต่แต่เกิดเลยก็ว่าได้เหมือนเปรียบเทียบเหมือนตัวแก้วตาเองเนาะผงชูรสก็ของไทยยาสีฟันก็ของไทย
อืม อ่ะ
อ่าก็มันได้ ติดตัวเราอย่างนั้นแหละก็เลยแบบเคยชินถ้าจะให้ขาดออกไปวันใดวันหนึ่งก็ยากค่ะทำใจยากและขาดไม่ได้
น่าน่าเห็นไหมบ่าวตู่
อืม
ซึ่งนะฮะบ่าวว่าคิดว่าถ้าจะแบนเนี่ยถามคนในประเทศหรือยังพร้อมหรือยังเพราะว่าการแบนนี้สากกระเบือยันเรือรบไม้จิ้มฟันนะครับ
<laughs>
พวกคุณอยู่ไม่ได้แน่นอนคุณจะหันไปใช้สินค้าเวียดนามสินค้าจีนเนี่ยสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพนะบ่าวตู่ตอนนี้นะพวกคุณบอกกันเลยว่าอีกไม่นานนะเวลาอ่ามีการรบกันจบเนี่ยพวกคุณจะยื้อแย่งอาหารกันในซูเปอร์มาร์เก็ตพวกคุณจะแย่งกันขนาดเลยนะตอนนี้นะครับบอกกันเลยว่า
ใช่
ชาวเขมรนะเกือบครึ่งกว่าๆยังนิยมสินค้าไทยวางตามวางขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตตอนนี้ยังมีการหันหันไปซื้อสินค้าไทยผ่านลาว
อย่างเช่น
แน่นอน
อ่าใช่อย่างเช่นหลายๆอย่างเนาะอย่างเช่นน้ำมันก๊าซต้องนำเข้าจากไทย
อ่ะ อ่ะ
นะถึงจะเปลี่ยนคุณจะเปลี่ยนโลโก้ปั๊มก็แล้วแต่นะแต่ว่าต้องการน้ำมันจากไทยถ้าไปเอาจากที่อื่นเวียดนามขนส่งก็แพงขึ้นอ่าภาษีก็แพงขึ้น
อ่ะซื้อของที่แพง
คุณคิดว่าคุณจะอยู่ได้ไหมล่ะใช่ไหม
คือตอนนี้ลาวแล้วได้ผลประโยชน์เต็มๆเลยครับเพราะว่าพวกคุณมาซื้อสินค้าแต่เป็นสินค้าไทยนะนะฮะตอนนี้รัฐมนตรีพาณิชย์ของไทยเขามีมาตรการเพื่อจะส่งสินค้าโดยผ่านไปประเทศลาวนะครับมีมีมีแถลงของท่านนายกอยู่นะตอนนี้
ใช่ อืม ใช่ใช่
ซึ่งซึ่งคนไทยเขาบอกว่าเฮ้ยไม่อยากจะต้องการในเมื่อเขาแบนแล้วเราจะส่งให้เขาทำไมอ่ะเอางี้น้องแกตาได้อะไรจากคลิปที่น้องเขาพูดมาเมื่อกี้นี้ ได้เห็นถึงสิ่งใดบ้าง
ได้เห็นถึงคนเขมรที่แท้จริง
อืมนิสัย
นิสัยแล้วก็ความคิด โดยรวมทุกอย่างคือเขาเขาจะค่อนข้างเข้าข้างตัวเองมาก ทุกๆคลิปที่ดูมาหลายๆคลิปเหมือนจะคล้ายๆกันทุกคนเลยเหมือนโดนล้างสมอง
อืม
อ่าคิดเข้าข้างตัวเองตลอดพูดเข้าข้างตัวเองตลอดโดยที่ไม่มีเหตุผลไม่มีหลักการไม่มีหลักฐาน มัน ไม่โอเค
อ่าบ่าวตู่จากคลิปน้องที่พูดมาน้องบ่าวตู่เห็นสิ่งใดในคำพูดของน้อง
ก็คือที่น้องพูดมาก็คือไม่จริงทั้งหมดนะเพราะว่า น้องไม่ได้ศึกษาเรื่องราวที่เป็นจริงมาเนาะ ตั้งแต่สมัย เขาก็มีประวัติศาสตร์ให้ศึกษานะประวัติศาสตร์ที่เขาไม่ได้หยิบยกมาพูดหรอก นะความเป็นจริงก็คือณปัจจุบันนี้ ทุกอย่างน้องก็ต้องเรียนรู้และศึกษาไม่ใช่ว่าฟังความข้างเดียวไม่ใช่ว่าจะฟังทางรัฐบาลของเขาเองนะที่ออกข่าวมาบอกอย่างเงี้ย ทำเหมือนกับล้างสมองประชาชนตัวเองเนาะ
อ่ะอ่ะ
เนี่ยครับ
ก็ก็ก็ดูเหมือนว่าอย่างที่น้องแก้วตาบอกว่าเขาอยู่เขมรเขาก็ต้องพูดเอาใจเขมรแต่เราอยู่ที่ฝั่งไทยเราก็พูดเอาใจฝั่งไทยอยากจะบอกว่าเราไม่ได้พูดเอาใจคนไทยนะครับเราพูดในหลักการความถูกต้อง
ใช่ ความเป็นจริง
นะที่เราเห็นหลักฐานที่เราเห็น
ใช่
ใช่
นะครับ
คือพี่โบ หนูมองว่าตอนนี้นะเขมรน่ะเกือบจะครึ่งอ่ะ มีอคติกับไทย
อื
แรงมากเหมือนแต่ก่อนที่ไม่มีสงครามก็
ม
เหมือนจะมีอคตินะ
ตลอดเนาะมีการกระทบกระทั่งกัน
ใช่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเหมือนจะมีอคติตลอดเลย
ผม อ่าใช่ใช่ ผมเชื่อว่าถ้าเป็นแบบนี้นะ ครึ่งประเทศนะอีกหน่อยนะไม่นานนะจะเป็นเหมือนเดิม
ครับ
กลับมาอพยพมาที่เมืองไทยมาขอความช่วยเหลือจากคนไทยนะ
โอ้โห แน่นอนสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องมาซมซานขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยฝากคลิปวิดีโอนี้ไปถึงน้องกันละกันถ้าน้องมีความรู้ความสามารถแบบนี้น้องจะนำพาประเทศของน้องไปได้ถึงไหนนะครับเพราะว่า
ใช่แล้ว ใช่
ความรู้นะครับมันไม่ได้อยู่เฉพาะในห้องเรียนนะฮะคุณต้องเรียนรู้จากนอกประเทศบ้าง
ใช่
และสิ่งที่ทั่วโลกเขายอมรับนะฮะก็ขอบพระคุณนะฮะขอบใจน้องแก้วตานะฮะน้องแก้วตาสาวลาวใต้ทางช่อง
ค่ะ
YouTube ของน้องนะครับบ่าวตู่
YouTube กระตาสารใต้ค่ะ
บ่าวลาวนะฮะแล้วก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไปถึงน้องช่วยกดแชร์ให้น้องได้เห็นนะครับคนไทยนะฮะช่วยคอมเมนต์นะฮะเพื่อให้น้องตื่นนะฮะให้น้องตื่นน้องอาจจะเมากาวนะฮะตื่นสักทีนะฮะสวัสดีครับ
ตื่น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 